นี่นะครับมีเฟิร์นก็มาทำสายไฟนะครับ เจ้าปืนนะถึงแม้จะเป็นมิตรนะแต่ว่าเวลาคนนอกมาอย่างนี้ก็เฝ้าเหมือนกันนะครับดูนะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนะครับ แต่เราต้องคุมเขาได้นะดูนะเพราะผมจะเราเรียกกลับมาปืน มานี่ มานี่ นี่แปลว่าผมยังคุมไม่ดีต้องสั่งสองครั้งนะเจ้าเบิร์ดต้องสั่งครั้งเดียวนะ โอเคไปดูใหม่ไปไปดูใหม่ไปไปดูใหม่ไป ดูใหม่ไป เขาไปแล้วนะครับเขาไปแล้วเขามาดูสายไฟนะครับ
นี่อยู่หน้าห้องแป๊บเดียวนี่
โอเคก็พอต้องคุมเขาให้ได้นะเขาจะได้อย่างน้อยคือ หมาไทยโดยธรรมชาติเขาเป็นหมาที่หวงถิ่นอยู่แล้วนะครับแม้ว่าหมาผมจะ เป็นมิตรเวลาผมอยู่ด้วยแล้วมีคนอื่นมานะแต่ถ้า ผมไม่อยู่ก็จะเห็นอย่างนี้สัญชาตญาณเดิมเขาก็จะ ยังมีความหวงถิ่นอยู่นะครับเพียงแต่เราต้องคุมเขาให้อยู่นะครับดูนะเปิ้ล มานี่ เวลาเรียกเวลาอะไรสั่งอะไรก็ต้องยังต้องแบบ ยังต้องมาอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เขา อยากจะทำอย่างอื่นมากกว่าก็ตาม คือรางวัลของเราคือพอมาเสร็จเราก็ให้ไปนะครับโอเคไปได้ไปไปไป อย่างนี้นะครับ